วันนี้เรามาชมกระบะเปิดแคปได้นะครับนิสสัน navara นะ สวยมากๆนะครับ คันนี้สีดำด้วย เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อน เห็นไหม ผมบอกว่าสวยคือสวยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย บันไดข้างมีล้อเลอะเดิมสนิทครับ สีสวยมากๆครับคันนี้ ล้อเดิมอ่าฟังเสียงกันหน่อยนะครับ เห็นไหมเสียงบางๆเลยนะ คันนี้ผมบอกนะครับ สวยจริงๆนะ สวยมากๆเลย ฟังเสียงเห็นไหมครับ กันชนท้ายสวยปิ๊งครับ อ่า มาดูพื้นปูกระบะหน่อย แม็กไลเนอร์เป็นไงบ้าง มีถลอกมีอะไรไหมเห็นไหมครับ ไม่เอี่ยมไม่มีรอยลากเหล็กลากอะไรมาเลยนะครับ เห็นไหม ซอกต่างๆจุดนี้นะครับ ไม่มีผุเลย ใสปิ๊งเลยนะครับ คันนี้สวยจริงๆ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมรอบคันต่อ เห็นไหมฝั่งนี้ รถแทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ อ่า กระบะ เห็นไหมครับ บันไดข้างมี อ่า เห็นไหมครับ บันไดข้างเดิมจากโรงงานเลยนะ แบบนี้ อ่า ซุ้มล้อเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ แชสซี แชสซี ไม่มีสนิมสักนิดนะครับ ดำสนิทนะ อ่า ดูกระจังหน้า เห็นไหมครับ สวยปิ๊ง ไม่ต้องห่วงครับ เงาแวบเลย เห็นไหมฝากระโปรงนะครับ อ่า มาดูขอบหลังคากันบ้าง มีผุไหม จุดนี้นะครับ มีสนิมหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ใสปิ๊งเหมือนเดิมนะครับ อ่า ภาษีหกเจ็ดนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่า เรามาชมภายในบ้าง ภายในคันนี้เดิมสนิทเลยนะครับ เดิมมากๆ สวยปิ๊งเหมือนเดิม ภายในถือว่าสวยมากๆนะครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีจริงๆ คอนโซลกลางเห็นไหมครับ แอร์เออเย็นปกติทุกอย่างนะครับ เห็นไหมคอนโซลสวยเลย อ่า แผงประตู สวยมากๆ เปิดแคปได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกนะ คันนี้ เห็นไหม แคปหลังขึ้นลงสะดวกเลย หลังคาด้านในสะอาด เห็นไหมครับ เห็นไหม กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ พอเปิดออกมา อ่า มาดูโครงสร้างบ้างนะครับ มาดูเม็ดอาร์ค ขอบหน้าต่างนะครับ เห็นไหม อยู่ครบหมด ซอกต่างๆ ต้องดูให้ครบนะครับ เห็นไหม จุดนี้ อ่า เห็นไหม ซอกตรงนี้นะครับ สวยครับ ไม่ต้องห่วงเลย เม็ดอาร์คจุดนี้มีไหม ต้องดู ดูต้องดูทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหม กว้างขวางดีนะครับ ภายใน อ่า เห็นไหม เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็มีนะครับ ซอกฝั่งนี้เป็นไง เห็นไหมครับ จุดนี้ อ่า แต้มสียังอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ ซอกต่างๆ เม็ดอาร์ค อยู่ครบหมดครับ ไม่ต้องห่วงเลย รถสวยมากๆ รถสวยอย่างนี้ เพราะว่าไมล์มันน้อยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพแบบนี้นะ อ่า มาดูห้องเครื่องบ้าง ดูคานหน้าก่อนเลยครับ คานหน้าติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานต้องอยู่นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ เห็นไหมที่ผมชี้นะครับ ตรงนี้ต้องอยู่นะ แบตใหม่เอี่ยม สตาร์ทไม่ต้องห่วงครับ อ่า ลองดูโครงสร้างต่างๆนะ พยายามดูที่ผมชี้นะครับ เห็นไหม สวยมากๆ เครื่องนี่สวยจริงๆนะครับ บอกเลยไม่มีเยิ้มสักนิด แผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดเป็นพลาสติกนะ ถ้าเป็น navara นะครับ ต้องดูดีๆ เป็น เอ บี เอส นะครับ ตรงนั้นที่ผมชี้ อ่า เห็นไหม อ่า ตานิสสันตรงนี้ที่ฝากระโปรงต้องอยู่นะครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานต้องอยู่ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมด มอก เครื่องยนต์ ต่อไปเรามาดูรอบเครื่องกันบ้าง เห็นไหม เครื่องไม่มีเยิ้มสักนิดเลยนะครับ รถคันนี้สวยจริงๆ ผมบอกเลยนะครับ ทั้งคันนะ ใครได้ไปโชคดีมากนะครับ คันนี้เห็นไหม ดูจุดตรงเครื่องตรงนั้นนะครับ ใหม่เอี่ยมครับ เห็นไหม สวยมากๆ เห็นไหมครับ เครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มสักนิดเลย เครื่องยนต์สวยจริงๆนะครับ คันนี้ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็นนิสสัน navara นะครับ เครื่อง สองพันห้า Common Rail แล้วนะครับ สีดำนะครับ เปิดแคปได้ สวยมากๆนะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะ ผมขายแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้น สภาพนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี